โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Black Survival นะผม ช่วงนี้เห็นคนเขาบอกว่าเล่นเจอพวกแฮกเกอร์เยอะก็ นั่นแหละครับก็จะจัดไป
準備はできましたか？では、頑張って生き残ってください。
ผมก็ไม่รู้นะครับว่าจริงหรือไม่จริงอะแต่ก็เห็นคนเขาบอกว่ามันเยอะมากนะก็อาจจะต้อง แบบว่าลองสัมผัสดูละ สิ่งที่ต้องการก็มีอะไรวะมีผ้า โอ้เจอของดีอยู่ ที่สี่นะ คนนี้เปล่าวะ
ファーストキル。誰かが死亡しました。
เข้าเกมไปละ <coughs> คนนี้เหรอ แปลกๆนะครับเนี่ย <coughs> ไม่ไหว เฮ้ยเขาเล่นรู้อะไรอ่ะอ๋อรู้แล้วผมรู้เขาเล่นรู้อะไรละ โอเคเข้าใจผมเข้าใจเขาละ เดี๋ยวผมเล่นรู้นี้แล้วกัน แก้ว โอ้ยาโดอะไรกันน่ะ แล้วเหล็กอันหนึ่งฮะแล้วก็เดี๋ยวทำอาวุธด้วยแล้วก็ต้องไปหาไม้พอง ไม้พองนี่น่าจะไปหาแถวนั่นก็ได้ <coughs> ส่วนอะไรวะ ตอนแรกเศษแก้วผมจะทำมันนั้นนะก็คือแบบไปหาหัว เดี๋ยวจะไปหาที่เดียวก็จะได้จบ ประเด็นคือไม่ใช่มันไม่ให้ผมทำ ไม่ใช่ เฮีย ถ้าเจอไม้พองก็จะสลับเลยกับอันเนี้ยเจอละ เสื้อก็ไม่ได้ทำนะไม่เป็นไร <coughs> เขามาบีแล้วผมยังมาซี่อยู่เลย ต้องเล่นอย่างมีสติหน่อยเกมนี้ <coughs> หาถุงมือ <coughs>
最初の禁止区域が選定されました。
กิ่งไม้เอ่ย ส่วนเศษแก้วนี่เอาไงดีวะ วัดดวงนะครับเนี่ยเจอจริงด้วย <coughs> อย่างนะเนี่ย ไม่ค่อยเล่นก่อนนะเราขอทำชุดฟูลก่อนดีกว่า เข้าใจครับว่ามันเกมมันจะตามหนักมากก็นั่นแหละ แต่ว่าอาจจะมีคนเดียวก็ได้ แต่เขามาบีบวกก็ด้วย แต่ถ้าเขาแบบชนะก็ยอมอ่ะ ไอคนนี้ที่แฮกนี่เนี่ย แต่คงอัดคลิปส่งแหละ ไม่ใช่นี่ดิ
現在の生存率は50%です。ダブルキール。
ฮ่าฮ่า สมมติฐานผมถูกต้องด้วยแล้วมันมาทำไมวะอยากรู้ แต่ผมก็ไม่ได้เล่นนะไม่มีใครได้ฟาดถูกไปนะ
2 回目の禁止区域が選定されました。
โอ้กดไม่ทันหรอเนี่ย ไปเถอะ เฮ้ย what the fuck มีอย่างนี้ด้วย
ちょうどストライクゾーンだね。
โอ้โห เหลือดังหนึ่ง damage โอ้ สบายกูเลยโอ้โหหนึ่งฮิตเท่านั้น ต้องขอบคุณมากเลยนะ ที่ทำให้ผมมีวันนี้ อีกอย่างตอนนี้ก็ได้อยู่ แต่ไม่ได้เล่นกันหมัดนะ ก็เลยแบบไม่รู้สถานการณ์ว่าตอนนี้เป็นชิบหายหรือว่ายังไง แต่ว่าแค่ยามันไม่ตรงล็อกเฉยๆ <coughs> ผมก็แอบกังวลนะฮะ นั่นแหละ <coughs> ถ้าหากมันเป็นปั๊มสแต็กได้ก็จะดีใจมาก แต่ปั๊มไม่ได้ตอนนี้ก็เลยแบบต้องปล่อยไป มา
ちょうどストライクゾーンだね。ちょうどストライクゾーンだ。
ไม่เขาไม่ให้ โอ้ จะปิดหมดเลยเหรอ สุดยอดเลยเกมนี้ นั่นแหละครับที่ผมบอก อะไรก็เกิดขึ้นได้ <coughs> นี่ผมม้านำสุดเหรอเนี่ย บ้าน่ะ
3回目の禁止区域が選定されました。
มันก็ไม่มีใครเล่นรูนั่นด้วยนะอะไรวะรูกันทุบ ก็ตลกดีนะครับ <coughs> ดีละ ไม่ตายด้วย <coughs> ต้องครับกระบองทองเท่านั้นนะ <coughs> ไอ้ที่ไม่มั่นใจคิดก็จะพึ่งดีกว่าถ้าเลือดเหลือครึ่งหลอดก็ค่อยกดนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ลวดก็ค่อยอันนี้ก็ได้ ถ้าตีเขาตีเราชนะเลย ไม่ฉลาดดี
トリプルキール。最終生存者3人です。
เขาพลาดครับ
クワドラキール。最終生存者2人です。4回目の禁止区域が設定されました。
โอเคปะกระบองทอง แป๊บหนึ่งนะ นี่ใช้เสื้อให้คุ้มค่า ถึงแม้จะนั่นแหละ นั่นก็เถอะ โอเคเสื้อคุ้มค่าแล้วก็เดิน ลวดไม่มีโอเคเราจะจำไว้แล้วก็ อย่าเพิ่งดิ แล้วเด็กก็เจอ ว้าว เกมนี้แม่งรอผมเล่นอีกอะ <coughs> เคบึงได้ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะมีคนทิ้งเหล็ก เอาไม่ก็ <coughs> เหล็กก็ไม่ต้องหาเลย โอเคแบตเตอรี่ดินปืนนะ ไม่เจอจริงดิ ดินปืนที่นี่เยอะที่สุดแล้วนะ นี่ฮะที่ผมถามที่ผมบอก ไอ้ แม่งเฮ้ย พอไม่ต้องการแม่งมาเลยนะมึง ถ้าเจอนั่นอ่ะก็คราฟเป็นยาใหญ่ไปเลยใหม่ โอเค ค่อยๆลากครับแม่งชอบบั๊กไอ้บ้าเนี่ย กด3ดีกว่า ยาเทียเล็กดีสุดละ <laughs> ตอนนี้นะ โอ้โหขี้ ชนะนะครับ ความมั่นใจนั้นมาจากไหนคุณก็ดูเกมเอาแล้วกันนะ ไม่คือที่งงคือหนึ่งคนนี่เสร็จปุ๊บแล้วก็มีคนมาเสิร์ฟถึงที่
5回目の禁止区域が選定されました。
มันจะให้ไม่บอกว่าไม่ชนะก็ดูแปลกนะ นั่นแหละ โอ้เดี๋ยวก่อนอินไมซันเลยผมชนะแล้วชนะเกมแล้วหาอะไรดีเนี่ย เขาก็ของฟูแต่เล่นดาบนี้ไม่ค่อยคุ้มอะไรถ้าหากเขาไม่ได้ชุดการเดียนสูตรนะ อันนี้ผมก็ได้ครบแล้วด้วยแต่ว่าถึงแม้จะไม่ได้ใช้เซตคีย์ก็เถอะแต่ก็เล่นได้อะ อ๋อพอเถอะมันผมทำต่อไม่ไหวละ <laughs> โอ้ยไม่น่ากินเลยกู ดี เอาวะ วัดดวงหาขนมปังก็ได้ถ้าเจอ ผมรู้สึกว่ารองเท้าเนี่ยน่าจะตอบโจทย์สุดละ ผมไม่รู้นะแต่ก็นั่นแหละ มันเป็น อย่างเด่นชัดเลย <coughs>
ちょうどストライクゾーンだな。
6回目の禁止区域が選定されました。
เหลือแค่อันเดียวมั้ง เหลือลิงกับไอ้นกโบด ไม่ตายวะ ปกติคนชอบไปขอบแมปนะ เหลือสายสุดท้ายแล้ว ชนะ <coughs> โอ้ผมชนะละ เกาะ260ไอคีออนมันอะไรวะลีออนมันวัดดวงกับผมมาแหละ อย่าลืมสิว่าผมเล่นโรซาริโอ มันวัดดวงนะฮะเนี่ยเห็นปะก็คือแบบมันบอกว่าถ้าหากพลังชีวิตเราเลื่อน ยิ่งเลื่อนลดเท่าไหร่ก็ยิ่งคีออกแรงขึ้นนั่นแหละ ไม่บอกว่าการโจมตีอัตราเนี่ย อัตราการโจมตีเพิ่มคิดข้อเพิ่มขึ้น ของพลังชีวิตที่เสียไปก็นั่นแหละง่ายๆฮะ ยิ่งเลื่อนน้อยๆก็ยิ่งคีออก ผมไม่กดอีโมจิอ่ะ มีโอกาสที่เขาจะ มองเทงป่ะ เขากำลังหานี่เขามีขนมปังหรือเปล่า ครบแล้วนะ
7回目の禁止区域が設定されました。
นี่คือยาที่ผมมี ยาเต็มสแต็กครับ เล่น Rosalio เป็นเล่นสาย combat ก็ดีนะฮะ แต่ว่าแค่ ผมอยากทำของให้ full เฉยๆแบบว่าทำ ไอเทมไหนก่อนก็ทำไปฮะ ผมคิดอย่างนั้นนะ
ペンタキール。
นั่นแหละ จบครับ ง่ายๆ โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าทุกคน ขอบคุณครับ